ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Pisa on Tour อีกครั้งในแนวพักเรื่องเครียดๆไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูดอกไม้อันสวยงามของเยอรมัน หน้าร้อนมันจะสวยมากเลย ก็เลยอยากมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนได้ชมในความงามของเยอรมันนี้เนาะ นี่ก็คือดอกโมนขบ ใช่ไหม ถ้าใครรู้ว่ามันดอกอะไรก็เขียนบอกพี่สาหน่อย คนที่อยู่เยอรมันนะ แต่ที่เมืองไทยก็เหมือนกับคล้ายๆดอกฝิ่นเนาะ นี่ก็เป็นเกสรที่ว่าช่วงเช้าๆผึ้งเขาก็จะมาเอาดูดน้ำเกสรของดอกไม้ไป คือธรรมชาตินี่จะสวยงามมากที่เยอรมันนะเพื่อนๆทุกคน ก็พักเรื่องเครียดๆมาดูดอกไม้ในป่าดงดอยที่เยอรมันนะคะทุกคน นี่ก็คือถ้าเยอรมันหน้าร้อนก็ดอกไม้ก็จะสวยงามขึ้นดอกสีม่วงสีแดงสีขาว ประปรายเต็มกันไปหมด แล้วก็นี่ก็เส้นทางนี้เขาห้ามรถขึ้นมาค่ะ เพราะว่าคนที่มาเดินนี่เขาก็จะได้สูดอากาศเต็มที่โดยที่ไร้ควันรถค่ะทุกคน นี่ก็เป็นกระถินเพื่อนเขาบอกว่ากินได้นะ เป็นกระถินของเยอรมัน ยอดมันก็อร่อยน่าดู แต่พี่สาไม่ค่อยกล้ากินเยอะ เพราะว่าเราร่างกายไม่ค่อยเหมือนคนอื่น กลัวจะแสลงนะคะ ก็ถ้าใครเดินผ่านคนที่อยู่เยอรมันก็ต้นนี้ก็คือกินได้แล้วกันเนาะเพื่อนๆ
จ้ะวันนี้พี่สาก็มาเดินออกกำลังกายก็เลยเก็บนี่เป็นดอกไม้ป่า เก็บมาผสมประสานกัน มันก็สวยเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ สวยมากเลย มาเดินออกกำลังกายกับเพื่อน ธรรมชาติของเยอรมัน นี่ก็เก็บตามเลาะทางอะนะ นี่ก็วิวตามเลาะทางที่ว่าพี่สาเก็บไอ้นั่น เก็บดอกไม้ วิวเยอรมันสวยมาก นี่ก็ต้นแอปเปิลกำลังที่จะมีผลิตลูกออกมาเลย นี่แอปเปิลกำลังออกลูกเลยพี่น้อง เนี่ยกำลัง พี่สาชอบกินไหน แต่ให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเล็กเกิน มันก็มีตามสวนเขาเยอะแยะเลยแต่เราสามารถที่จะเอากินได้ แต่ว่าไม่ถึงขนาดจะเยอะนะ ลูกสองลูกนะเราก็ขอเขาได้นะแอปเปิ้ลอร่อยมากเพื่อนๆ เปรี้ยวๆ ลูกเล็กแต่เปรี้ยวอร่อย อร่อย
ค่ะก็พักเรื่องเครียดๆไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ชมธรรมชาติ ตามลำเนาภูเขา ของเยอรมัน นี่ก็ต้นแอปเปิลที่กำลังที่จะมี ลูก ตอนนี้ก็ลูกมันยังเล็กอยู่นะคะ ก็กินได้อร่อยดี เพราะว่าคนไทยก็ชอบกินลูกเล็กๆอย่างนี้แหละ ไปจิ้มน้ำจิ้ม โอ้โห แก้ง่วงได้อย่างดีนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ